ว่าจะอัดคลิปลืมอีกแล้วกู
The melee bin a clickety-clack behind their back, and just like that, it's over, Jack.
เออแล้วผมก็ได้ขวานนี้มาด้วยนะ พอดีสุ่มฟุกๆคิดว่าเออไม่ได้หรอก แต่กลับได้เฉยยังงง สุดยอดครับสุดยอด คือมันยิงแล้วมันดีดมากเลยปืนเนี่ย แต่แรงนะแต่แรง แต่ปืนนี้มันแรงแต่โคตรดีด เหมือนไปกินยาดีดที่ไหนมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันโคตรดีดเลย และหันช้าด้วย คือมันแบบหันซูดแบบนี้ได้นะ แต่กูหันไม่ค่อยได้ กูต้องหันเมาส์ช้าๆอื้อ เพิ่งขึ้นมาครับ
As the bullet shell drops like a Christmas discount, the foe is now down for the count.
ครับครับ กูไม่เข้าใจที่คุณพูดครับ
As the bullet shell drops like a Christmas discount, the foe is now down for the count.
แต่พยายามเข้าใจก็ได้ครับ อุ้ยอุ้ยใครยิงอะอย่างแรง ไอ้เวนไม่มีใครช่วยกู เออ อาจุกโจ้ยจ้อยวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอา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  เอาเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เอ๊ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย มันแตกไหมวะ ไม่แน่ใจ เอาไม่แตก อ้าว ใจเย็นใจเย็นยิงไม่โดนครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เมื่อกี้ขยี้ตาไม่นับไม่นับเมื่อกี้ขยี้ตา
มันมีกี่ใบก็บอกว่าเส้นบ่ได้อ่านนั่นน่ะ
เช็ดเค
Knocked them out and decked their halls. They should have kept their back to a wall.
As the bullet shell drops like a Christmas discount, the foe is now down for the count.
เอาที่สามเฉยยังงง What the ยังงง เอาเสียงโทรศัพท์ว่ะ
Dashing through the snow, guns loaded, ready to play. Oh, what fun you'll have blasting them away!
ส่งมันว่ามันเหรอมันว่า
ได้ได้เล่นแบบนี้ใช่ไหมได้ อยากโดนกูจัดใช่ไหมได้ อุ๊ยอุ๊ยใครยิงวะ
กินเนาะเกียบโคยไปมานั่ง
วัดไม่เห็นว่ะ ไอ้นี่ก็เป็นอีกคนละกันที่กูคิดจะแทงหลัง เอ้ยไม่ จะรีบยิงไปไหนครับเพื่อน
เขากินก็น้องกินห้องนี้ก็กินหมดท้องครบเจ้าเลยก็มาโตกิน
ไม่แตกเอเวน เฮ้ย
ผมก็ช่วยกันนะกันกัน
มาจากไหนวะ เป็นงง
ตัวนี้มันตัวเขาตัวนี้ ตัวนี้
เดท จบกัน ว้าว you foolish เอะ จบ อุ้ย
The melee then penetrates into the foe with the grace and style of, as the bullet shell drops like a Christmas discount.
เด ท
The foe is now down for the count.
ผมไม่เข้าใจที่คุณพูด แต่จะรับฟังไว้แล้วกัน เอ้ย เอ้ย เอ้ ย
Clickety clack behind their back, and just like that, it's over, Jack.
เอ้ย
A clickety clack behind their back, and just like that, it's over, Jack.
โอ้ ย วันนี้ไม่ได้เล่นดีๆละ วันนี้ต้องมา สอยคน อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคุณ คุณผู้หญิงคุณอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ผมมีบริการนวดหลังฟรีครับ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
The melee then penetrates into the foe with the grace and style of Vincent van Gogh.
แต่ เอ้ย กูถนัดใช้ ไอ้นี่สุดละ
The bullet exits the chamber with a sudden shout, as the enemy then promptly blacks out.
หุย ฟุกโดน เฉย โอ้ยติดติดยิงมั่วๆแต่ฟุกโดน เอามีเสียงจิ้งก็นึกว่ามันแตกอ้อเอ้ามันลอยหลัง เป็นงง เจ็ดเค ยิงอย่างคมครับ กูว่าละ ไอ้พวกนี้มันยิงคมว่ะ มือมันนิ่ง มือผมมันไม่นิ่งเลยอะแหละ โดนบาลีสอย จบเกม จบแล้ว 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 อืมชึบ อ่ะชึบ อ่ะซืบ ถ้าเป็นฝั่งศัตรูนะเสียบหลังไปแล้ว
You're checking your list once, you're checking it twice. It seems everyone else here was naughty, not nice. Dashing through the snow, guns loaded, ready to play. Oh, what fun you'll have blasting them away! With such precise aim, like a needle with thread, for Christmas this year, they got a hole in their head. The melee then penetrates into the foe with the grace and style of Vincent van Gogh.
เกือบได้กินผมนะครับ แต่ก็ยัง จะกินผมต้อง ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็ว
Behind their back, you knock them out and you deck their halls. They should have kept their back to the wall.
อุ้ยสองคิวรัวๆเลย แต่แซนต้านี้พูด พูดนาน พูดนานรู้เรื่อง
With such precise aim, like a needle with thread, for Christmas this year, they got a hole in their head.
อุ้ย รีบตาย ว่ะ นายมันรีบตายอ่ะ เหมือนมีคนล่องหนไว้ ไม่ได้แดก ใครใครยิงวะ อะไรวะ เชี่ย ที่สองว่ะ ที่สอง เมื่อกี้ก็ที่สามแบบงงๆ ทั้งๆที่คิดว่าจะแพ้แล้วนั่นน่ะ คิดว่าไม่ติดอันดับ แต่ก็ติดอันดับอยู่ว่ะ งั้นก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะฮะ